พร้อมแล้วครับเครื่อง
โอ้อย่าง ใจมันต้องถึงน้ำมันแท้หล่ะคือควันปันนี้
เดี๋ยว
มันบ่เป็นมาตรฐานเป็นซ้ำ
เอาเลย ฮะ
แค่น้ำมันมันขาด
เออเอา
ได้
นี่มันเหม็นฉิวเลยนะ
ได้จอดนานครับ
ได้จอดนาน
เอาตัด
ได้จอดนาน
เปลี่ยนยัง เดี๋ยวเด้อ
นี่ไม่เจ็บปะ
สตาร์ทไม่เอาก็ได้ตอนนี้
เนี่ยสตาร์ทยาวไปเลยได้สิฮ้อนแป๊ดเลย
ตัด
เอาเสือ ครับกอดอกชม กำลังไล่น้ำมันอยู่ครับ
โอ้ หนึ่งขึ้นแล้วอ่ะตัด
ไล่น้ำมันโดยช่างกำ
โอ้ เดี๋ยวเจ็บมือ ตัด โอ้ ยักษ์สูงแล้ว
เครื่องcumminsถ้าน้ำมันไม่เต็มจริงๆไม่ติดง่ายๆนะครับ
ตัด
ดูครับช่างประกอบแล้วชิวๆ
ยักษ์สูงแล้ว ยกลองเอามือจับเบอร์19แล้วยกหัวฉีดขึ้น
มาจากสูบละ
มาสอง ไงมาจากสามสูบ
สองเออให้มันต้องมาให้เต็มที่แล้ว
ตัด จักสูบแล้ว ยกเพชรแบบเมื่อกี้แล้วก็ยกขึ้น ตัด โอ้
ไปสี่หาหก ไปหกหาหก
ไม่ใช่จะติดง่ายๆนะครับเครื่องตัวนี้ ถ้าทำน้ำมันหมด
เหลือสี่ไม่ถึง
ไล่ฝาขาด
ต้องไล่ทุก แป๊บครับ
เสือคันแน่นขึ้นนั่นเนี่ย ฮะ
เห็นบ่
เสือ คันแน่นขึ้นยัง
โอ้กระจกนี่ของแท้เลยเนี่ยแต่ว่าบ่มีวะ
ไหน ไหนสตาร์ทได้สตาร์ทบ่ติด
คนบ่มีฝีมือ
สตาร์ทให้มันติดไหม เออ
เคยเอ้ยมาจี
บ่แม่นหาว่าเขาบ่ให้พูดคำบ่สุภาพ ฮะ ยังเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
จะสตาร์ทเริ่มมือสอดเข้ามาข้างในเนี่ย
เออ เราทำการ ไล่น้ำมันแป๊บหัวฉีดครับ ถ้าน้ำมันมา
น้ำมันมาไฟดับ
เต็มหกก็โอเคบึ้มครับ
ยังบึ้ม <laughs> อะไรบึ้มครับ
ยังบึ้มนะ
ช่างเสือบอกอะไรบึ้ม ช่างก็มือใหญ่ครับ
อันนี้แหละ อันนี้ใหญ่ปะ
<laughs>
<laughs> ไม่ใหญ่แต่มือครับ
แขนก็ใหญ่ครับ
เออ เปลี่ยนใหม่หมดครับลูกรอก ปั๊มน้ำ ถ้าไม่ผ่านรอบนี้ก็ เปลี่ยนคันใหม่ครับ
ยกทีมครับ
<laughs>
ห่างเดียว
ไม่ ไป เบิกเงินไปซื้อส้มตำกินเด้อเงินออกมื้อนี่ ฮะ ไปเบิกเงินตัว ไปขอเบิกเงินตัวเลี้ยงส้มตำด้วย
เออมัน แต่มันมามันยังบ่เลี้ยงมีแต่กินของเขาเนาะ
เออ ไปซื้อส้มตำมาเลี้ยงด้วยมื้อนี่เร็ว ไปเพิ่นให้เบิกอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวจะไปเบิกให้เดี๋ยว
มีแต่กินของลูกพี่บ่ได้เลี้ยงลูกพี่จ้าเสียเลย
กินยังช่างเตี้ยมื้อนี่
ว้ากินก๋วยเตี๋ยวมานี่
เดี๋ยว ช่างเสือเด้
กินสเต็ก
เครื่องไม่ติดเครื่องไม่ติดไปกินข้าวแล้วครับ
สเต็ก โอ้ช่างใหญ่ว่าเครื่องบ่ติดบ่กินข้าว
รีวิวไทย
ผู้ใดไปเที่ยวมาปะ เจ๊เอาเงินมาให้ใหม่เบิกแหน่มันสิเลี้ยงส้มตำ100
อหย่างมาไทย
เอาเขานั่นอยู่กำลังรีวิว
เดี๋ยวจะคิดเงินให้มันเลย
เครื่องรถตักอยู่ <laughs> วันหรอ
ว่าไงมันหยุดบ่
บ่มันหยุดมือฝนตกมือเดียวแหละมือได้ปะ ที่ว่าหยุดมือใดวะ
บ่แม่นวันอาทิตย์นะ
เออบ่แม่นมือหนึงแหละ
กูน่ะตั้งแต่แรกๆที่เจ็บบ่
มันมีมือใดวะ
หยุดวันอาทิตย์นำกันเลย
บ่มันมีเที่ยวหนึงนะที่ว่าหยุด
มีอาทิตย์
ที่ว่าฝนตกมันหยุดนะมือใดวะ
ก่อนเนี่ย ไปหลังเนี่ย อันนี้มันหยุด 2 มื้อติดเด้
น่า สิแม่นมื้อนี้แหละแม่น
เดี๋ยวคิดเงินให้มันเลย
นั่งนี่เลยนั่งคิดไปดีปะเนาะ
กิน 3 มื้อ
เงินออกครับมื้อนี้เด็กฝึกงานจะเลี้ยงส้มตำ
โอ้เรียนตามดึงงานดิ
เออ
เฮ้ยจะไปซื้อเจ้าเขาด้วย
เนี่ยเด็ก
หวานวะ
ฮะ
ไม่ไปรับตังค์มาไปเถอะไปซื้อส้มตำมาเร็ว
มาว่าถึงกินแล้วเสียบเสียบบ่พิสานเนาะหวาน
เออมาเฮ้ยลงมาไปซื้อ
บ่หวานอันนี้ แบบโลกไหเลยเอา
เอามันจะได้กินบ่ลงมาไปซื้อไปเอาตังค์เนี่ยนะมันจะจ่ายเงินน่ะ
เที่ยงแล้วบ่
ฮะ
เที่ยงแล้วบ่
มันสิบายแล้ว
ตังค์แต่ของก็ค่อยอยากซื้อดอก
ลงมาเร็วมันจะจ่ายตังค์แม่ฟ้าไปเอา ว่าอยากได้เดี๋ยวได้ไปรับแทน
พวกเขาเนี่ย มื้อนี้เท่าไหร่
ให้มีการมารับแทนมันนี่ให้ช่างนี่
เบิดเลยแหละ
หัก
หักค่ากับประกอบเลี้ยงแต่มึงมานี่
เออ
กูมือละร้อยเรือร้อยเลยนะใหม่
<laughs> ฮะ มันล็อกไว้อยู่มันดันไป ว่ามันยังมันเด้งดูๆนะ
เอาพวกนี้เป็นว่าอย่างเดียวไปให้เขา
ครับ
กิน ว่ามันยังบ่พอเวลากิน
เดี๋ยว เอาครับ
โอ้โอ้โอ้ มาแท้ครับมาแท้ พ่อไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง เติมน้ำมันเครื่องเนี่ยเติมน้ำมันเครื่องเนี่ย
ครับผม ขออนุญาตดูน้ำมันเครื่องครับ
ไว้อย่างจะเศร้าไปใส่ใบพัดเด้อ เช็คน้ำมันเครื่องครับ ปั๊มว่าปั๊มดีหรือเปล่า มาไหมโอเคครับน้ำมันเครื่องปั๊มปกติ ทำการเพิ่มน้ำอีกครับ เพราะว่าดูดเข้าไปในระบบแล้วจะหายไปนิดนึงครับ ท่อนี่ยังไม่ได้ขันมาเนี่ย
พ่อนะ
นี่
เนี่ย
เออ
ยัง
โอ้
ขาดกันขาดก่อน
โอ้ยแกล้งใส่สายพิษไปซื้อเหรอ
นะไปเดี๋ยวเห็นแล้ว
ตัวไหนตัวรัดมันน่ะ โอเคครับ ติดแล้วครับ เดี๋ยวรอ ชมต่อทำงานต่อ วันพรุ่งนี้ครับ วันนี้จะรันเครื่องไว้ประมาณ ตอนนี้ถึงเย็นครับ โอ้ ที่สตาร์ทติดมา โดยคนนี้ช่างมั่วครับคนนี้ครับ นี่ครับ จบคลิปครับ ทีมงานอู่นาวิน